เอาง่ายสอนง่ายผู้นี่ติจักสิเอาง่ายคือบักเพ่งบู
อ่าผู้ผูกแขนนางงามๆ
อาจจะพูด
เอาเด้อเพิ่นเอ้ยงาผูกแขนให้เด
อ๋อเงินเป็น้ล้านบาท
อออยู่ดีมีแรงให้หูให้คูณเด้อบอกหยังให้บอกง่ายฟังความเด้อบัดนี้เด้ออย่าดื้ออย่าด้านอย่าเจ็บอย่าเป็น
พันเดียว พันเดียวคือแบบ พันเดียวโคตรหลายเอาไปซื้อสปอร์ตดีกว่า
เศร้าเจ็บเศร้าเป็นฟังพรเด้อเฮ้อ
เบิ่งไอ้โตแล้ว
อย่าไปโซ
เบิ่งไอ้โตแล้วเห็นเงินเด้อ
เฮ้
เบิ่งยิ้มเลยยิ้มเลย
โอ้ หนูขอเอาไปซื้อสปอร์ต
บอกง่ายฟังความเด้อบาดนี้อันบ่บอกง่ายว่าได้เงินผูกแขนเด้อสิบอกให้
คอย
แต่เข้ามา
เอา
อืม
หนูขอเอาไปซื้อสปอร์ตได้ปะ
บ่เอาเจ็บไว้ซะเกิน
เจ้าของมีเงินเก็บไป
นี่
มี
นี่ก็
ล้านบาท
เท่าไหร่แล้วย่าให้ซุปีซุปี
ใช้ของเก็บ
เงินที่ย่าให้ก็แม่นเงินอีพ่อนั่นล่ะหามาให้เราอยู่เรากิน อันผูกแขนแล้วแล้วสมมาพ่อกับแม่ไหว้พ่อกับแม่ซะเกิน
ยี่ได้เงินแล้วเว้ย
ผู้เพิ่นมีพระคุณ
เนี่ยเอาน้ำไปส่งยา
อืม
พูนพูน
เอาน้ำตาลเข้ามาลูก
น้ำหอม
น้ำพอคือเป็ดจะกินเหรอวะตายพี่ตายคือ
น้ำหอมให้ยา
มีแรงเด้
ได้เงินหลายแฮะ
อลูก
หืม
อยู่นำยายอยู่เย็นเป็นสุขเลี้ยงบักเพียงให้มันใหญ่เลี้ยงซอยกันกับยายเอ้ยอย่าญาตินะ
มันอยากจัด
โอ้หมอนี่ <laughs> อีสาคนเว้ย เออ
พี่ตายคือได้เงินหลายเหรอวะ
เอาเพลงเอา
บาท
เพลงโอ้เพลงวันใดน้ำหมูเอา
เอ้ย
อืมสาธุ
ไปถึงแค่
สา ธุ
ไปถึงแค่
บัดนี้อัน เดี๋ยว
ไปอาบน้ำให้ยาไป
ไปเอาอันซ้ำอ่างนี่แม่งุ้มไปนี่ล้างมือซื่อๆ
ไหนวะอ๋อนี่ไง
เออนั่นแหละอ้าวมันยาสิสมหลาน
อันนี้ใช่ไหม
ได้ไหม
เออ
เอาเถอะเอาให้ป้าส่งก่อน
เดี๋ยวให้ไหวลุงไหวน้ำตาลมานั่งพี่ไหวลุงกับป้าสักก่อน
อืม
เออไหวสักก่อนแล้วค่อยสูง
แล้วลูกจะวายผู้ใดล่ะ
ไหวพ่อกับแม่หันตัว